สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสว่านแบบเปลี่ยนหัวได้ ถึงตัวนี้จะเป็นสว่านแบบเปลี่ยนหัวแต่เวลาใส่ดอกสว่านนี่นิ่งมาก แล้วหัวจับดอกสว่านก็เป็นเหล็กด้วยนะครับเวลาจับนี่แน่น จากที่ดูนี่ก็ถือว่านิ่งมากเลยนะครับเวลาถอดหัวเปลี่ยนนี่ก็ถอดง่าย นอกจากในเรื่องความนิ่งแล้วความแรงนี่ก็ทำมาไม่แพ้ใครนะครับในการยิงสกรูยาวๆแบบนี้ยิงเข้าไม้ได้สบาย เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูเลยครับ นี่เลยครับก็จะประมาณนี้ความแรงนี่ก็ถือว่าใช้ได้ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าสว่านรุ่นใหม่ของ MASARU ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้าง รุ่นนี้เขาจะมีหัวเปลี่ยนมาให้ถึง 4 หัว รหัสรุ่นของเขาก็คือ SCDS 210 แรงบิดสูงถึง 60 นิวตันเมตร เครื่องมือ MASARU เนี่ยบอกเลยเป็นเครื่องมือที่ราคาถูกแล้วก็พัฒนาเร็วมาก อีกไม่นานนี้ก็จะมีมากกว่า 100 สินค้านะครับในเร็วๆนี้ต่อมาก็มาดูของภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง เครื่องมือ MASARU ผมก็ใช้มา 2-3 ตัวแล้วนะครับ โดยรวมนี่ก็ถือว่าถูกใจ อย่างแรกมาดูตัวกล่องของเขาก่อนนะครับ กล่องของเขานี่ก็ถือว่ามีความสวยงามเลยนะครับ ไม่ใหญ่มาก จะมีหิ้วตรงกลางแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันเครื่องมือภายในไหลไปมา และแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบหิ้วกระเป๋านะครับ ถ้าเครื่องมือของเราภายในเนี่ยมีโฟมตัดเข้ารูป แล้วกล่องเครื่องมือช่างของ MASARU เนี่ยสามารถเอามาซ้อนต่อกันได้นะครับ จะมีจุดล็อกตรงนี้ เวลาที่เอากล่องมาซ้อนกันนี่ก็ล็อกแน่น โอเคครับ มาเปิดดูภายในกล่องกันเลย อย่างแรกนี่ก็จะเจอใบคู่มือพร้อมใบสแกนรับประกัน การรับประกันของเขาอยู่ที่ 7 เดือนนะครับ ส่วนตัวคู่มือนี่ก็ทำมาดูง่าย คู่มือนี่ก็ทำมาดีนะครับ ดูง่ายบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เผื่อมือใหม่ซื้อไปใช้งานด้วยนะครับ จะได้รู้วิธีการใช้งานชัดเจน เพราะบางคนอยากใช้งานเนี่ยไม่รู้คือไม่รู้จริงๆเลยนะครับ หลายคนทักมาถามผมว่าเฮ้ยตัวนี้ใช้ยังไง ในคู่มือนี่ก็จะบอกหมดแล้วต่อมาก็มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อันนี้ดีมากเลยตัดโฟมมาให้เรียบร้อย มาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องนี่ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก เวลาจับนี่ก็โอเคนะครับ แน่นกระชับมือพอดี ส่วนในรายละเอียดการประกอบต่างๆของ MASARU ก็ถือว่ายังทำได้สวยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วย ตัวสีดำนี่ก็จะเป็นวัสดุยางกันลื่น จากที่จับดูก็ยังไม่ถือว่าหนึบเท่าไหร่นะครับ แต่ยังช่วยกันลื่นได้ รูปร่างการดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงการปรับคลัตช์นะครับว่าจะแน่นหรือเปล่า โอเคเลยครับ การปรับคลัตช์นี่ก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ ไม่กองแก๊ง ส่วนตัวนี้จะเป็นโหมดเจาะนะครับ แรงบิดสูงสุด ในการปรับโหมดก็จะประมาณนี้ ส่วนต่อไปมาดูตัวแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยแอบเห็นว่าเป็นรูปแบบใหม่ด้วยนะครับ การดีไซน์ไฟเช็คสถานะแบตเตอรี่จะมาอยู่ข้างๆแบบนี้ เอามาไว้ข้างๆแบบนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ ดูสวยดีจะมีทั้งสองข้างเลยโอเคครับ ไปเสียบกับสว่านเลย เดี๋ยวลองฟังเสียงมอเตอร์ สิ่งที่ผมชอบในแบรนด์ MASARU เลยก็คือเขามอเตอร์นิ่ม เสียงมอเตอร์เขานิ่มจริงนะครับใครที่เคยใช้เครื่องมือมาเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกได้แบบผมเลยต่อมาเนี่ยมาลองใช้งานกับตัวหัวเปลี่ยนหัวแรกนี่ก็จะเป็นหัวแบบชิดมุมเวลาจะใส่เนี่ยให้เรากดตัวสีแดงนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป ส่วนตรงนี้ก็จะใส่ดอกไขควงเวลาที่เราอยากขยับไปตำแหน่งไหนก็ขยับง่าย ส่วนตัวดอกไขควงเนี่ยเขาก็มีแถมมาให้ด้วยจะให้ดอกไขควงมา3ดอกพร้อมที่เก็บนะครับเวลาใส่ที่เหน็บเนี่ยจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ส่วนเรื่องความนิ่งของดอกไขควงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับดอกที่เราใส่ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่เปลี่ยนหัวนี่ก็ง่ายๆนะครับยกตัวสีแดงขึ้นตัวล็อกนี่เขาจะทำมาเป็นแบบลูกปืนนะครับเวลาล็อกนี่ล็อกแน่น แล้วเวลาที่เราเอาใส่กับหัวสว่านเนี่ยจะเป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้อันนี้จะเป็นข้อดีที่เขาออกแบบมานะครับเวลาสวมกับหัวสว่านเนี่ยจะล็อกแน่นเลยจะหมุนไม่ได้ส่วนเวลาที่เราอยากปรับตำแหน่งให้เราดึงออกนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนไปตามตำแหน่งที่เราต้องการพอได้ตำแหน่งที่เราจะขันแล้วก็ดันกลับเข้าไปแค่นี้หัวไขควงเราก็จะแน่นพร้อมใช้งาน โอเคครับต่อมามาดูหัว90องศากันบ้างการใส่หัวก็เหมือนเดิมกับเมื่อกี้เลยพอได้ตำแหน่งที่เราต้องการก็ดันเข้าไปล็อก เวลาสวมดอกเข้าไปเนี่ยตัวดอกไขควงเนี่ยอาจจะมีสายได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับลองหาดอกที่มันแน่นๆมาใส่ดู แต่เวลาขันสกรูนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้ ต่อมามาลองกับหัวจับที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นหัวจับดอกสว่านหัวจับดอกสว่านนี่ใส่ไม่ยากนะครับแค่สวมเข้าไปเนี่ยเขาจะล็อกเลยส่วนการใช้งานนี่ก็จะเหมือนกับเราใช้งานหัวสว่านทั่วไป นี่เลยครับเดี๋ยวจะมาลองเจาะกับดอกใบพายตัวนี้จะได้ดูความแรงของเครื่องด้วย ส่วนการล็อกดอกสว่านเนี่ยเราสามารถหมุนอัดแน่นๆแบบหัวดอกสว่านทั่วไปได้เลย ดอกนิ่งเลยครับหัวเปลี่ยนได้นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทำให้ดอกนิ่งได้ขนาดนี้ เดี๋ยวมาลองทดสอบเจาะกันเลย งานเจาะแบบนี้แรงบิด 60 นิวตันเมตรเนี่ยเหลือๆครับใช้ได้ หลังจากใช้งานหัวจับดอกสว่านแล้วต่อไปก็จะเป็นหัวจับดอกไขควงแบบก้านตรง หัวทุกตัวเนี่ยหลักการเดียวกันนะครับ ให้ยกตัวก้านสีแดงขึ้นมาก่อนแล้วก็สวมเข้าไป นี่ครับพอใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็นไขควงคลัตช์แล้ว เวลาที่หัวเข้าล็อกแล้วเนี่ยเขาจะแน่นมากนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดต่อไปก็เอาดอกไขควงมาใส่จุดล็อกตรงนี้ พอเสียบเข้าไปแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ดอกที่เสียบเข้าไปนี่จะแน่น เวลาที่จะปลดดอกออกก็ดันไปข้างหน้า ต่อมามาดูความแรงของเครื่องนะครับกับดอกยิงหลังคายาวๆแบบนี้ ส่วนการปรับเนี่ยจะปรับไปที่แรงสุดนะครับ จะอยู่ที่โหมดเจาะเริ่มเลยครับ 1 2 60 นิวตันเมตรเนี่ยสบายๆนะครับ แล้วก็ต่อด้วยขันออกเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานยิงหลังคาหรือว่างาน DIY นี่ก็ตอบโจทย์ แล้วตัวเครื่องเขาก็ยังมีน้ำหนักเบานะครับเวลาที่เอาไปยิงฝ้าหรือว่าขึ้นที่สูงเนี่ยเหมาะเลย เวลายิงสกรูก็สามารถปรับคลัตช์ได้อย่างละเอียด ส่วนหัวเปลี่ยนที่ให้มาเนี่ยก็มาปรับใช้งานตามหน้างานของเราได้ ถ้าเจอสกรูชิดๆแบบนี้ก็ทำงานสะดวกนะครับไม่ว่าจะขันเข้าหรือว่าถอนออก นี่เลยครับถ้าเป็นสว่านธรรมดานี่ก็จะทำงานลำบาก ถ้าเป็นหัวเปลี่ยนได้แบบนี้ก็จะทำงานง่าย ก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้หัวไขควงขันสกรูงานชิด ส่วนต่อมาถ้าเป็นมุมแคบแบบนี้ก็จะใช้หัว 90 องศา อันนี้เป็นงานทดสอบให้ดูนะครับเผื่อเป็นมุมแคบที่เราอยากขันสกรูแบบนี้ ถ้าเป็นพวกสว่านธรรมดานี่ก็จะเข้าไม่ได้นะครับหัวก็จะติด หรือถ้าหัวสกรูเข้าไปได้นี่ก็จะขันสกรูยาก แต่ถ้าเราใช้สว่านของMASARUตัวนี้ก็ถือว่าสบายเลยครับมีหัวเปลี่ยน เจอมุมแคบๆแบบนี้ก็ใช้หัว 90 องศา เราอยากขันสกรูแนวไหนเนี่ยสามารถปรับได้หมด นี่เลยครับก็จะสะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับในการใช้งานสว่านเปลี่ยนหัวได้ของMASARUโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าถูกใจมากนะครับในราคาชุดนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับได้แบต2ก้อน หัวเปลี่ยนก็จะให้มา 4 หัวแบบนี้ หรือใครที่มีเครื่องมือของMASARUอยู่แล้วไม่อยากได้แบตซื้อแบบตัวเปล่าเนี่ยเขาก็มี ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ใครที่หาเครื่องมือถูกและดีต้องMASARUเลยนะครับ เยี่ยม